คลิปนี้คลิปเฉลยครับ ผมอยากให้ทุกคนจับตาเบิ่งนะครับ ว่าไพ่ใบเนี่ยของผมเนี่ย ไพ่ใบเนี่ย ไพ่ใบเนี่ย มันบินได้ยังไงครับ คลิปนี้คลิปเฉลยครับ เห็นบ่ครับ ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าไพ่ใบเนี่ย ที่มันบินได้อะ ผมเอาไปไว้หม่องไหนมันจั่งบินได้เด้อ เห็นบ่ครับ มันไปอยู่หม่องไหนมันคือบินได้อะ มันไปอยู่หม่องไหนมันคือบินได้ มันคือไปนำผมได้ คลิปเฉลยครับ คลิปนี้คลิปเฉลยนะ เห็นบ่ แล้วก็ผมอยากฮู้ว่าทุกคนนะครับสิเม้นว่าผมเอาอุปกรณ์หยังเฮ็ด ผมบ่ได้เอาด้ายมายากลเฮ็ดนะครับ ด้ายมายากลบ่มีส่วนร่วม บ่เกี่ยวกันนะครับ นี่แหละห้อยต่างล่างอยู่นี่ มันคืออีหยัง นี่หมู่เจ้าแนมเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ไพ่บิน เห็นบ่ เห็นบ่ครับ อันนี้คือเส้นผม <laughs> เส้นผมเมียนะครับ เส้นผมเมีย ผู้ใดมีเมียผมยาวนะครับ ผู้ใดมีเมียผมยาวนะครับ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ นี่นะครับ นี่ ติดไว้อยู่ท้ายทอยเฮาครับ หรือติดไว้กับเสื้อเฮาก็ได้ครับ ติดไว้กับเสื้อ แล้วก็มาใส่หูเฮาไว้พี่น้อง นี่ครับ มาทัดกับหูเฮา ทัดกับหูเฮาเด้อ ผู้ใดมักเฮ็ดคลิปเด้อ เอาไปเฮ็ดได้ครับ ผู้ใดมักเฮ็ดคอนเทนต์แบบมายากลแบบสุดวิเศษนะครับ นี่แหละ นี่แหละพี่น้องเนี่ย เจ้าก็หมุนเลยบัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เจ้าสิเหวี่ยงไปยังใดก็ได้นะ เจ้าสิเหวี่ยงไปยังใดก็ได้นะ นี่ เห็นบ่ นี่ ไพ่หมุน <laughs> เอาไปเล่นพี่น้อง